เหมือนกันเลย
<laughs> พอไหวไหมอ่ะ
ปิกาปิกาอะไรเงี้ย
ไหนไหนลอง sample ให้ดูก่อนได้ไหม sample
แล้ว มันต้องมีตัวอย่างนะอ่ะพี่วอ
สวยแล้วครับ
มันยังไงต้องปิกาปิกา
แต่แบบ ปิปิกาจู
เฮ้ย
ไม่เหมือนด้วยอะ
เฮ้ยก็คล้ายๆนะ
อ่ะคล้ายๆคล้ายๆ
พี่หยินพี่หยินพี่หยินลองดู
มันแค่สามคำเลยเหรอปิกาจูแค่นี้เหรอ
ไม่ไม่เขาคือเขามีคำแบบสมมติผมพูดว่ากินข้าวยังเขาก็จะตอบมาเป็นภาษาปิกาจูว่ากินแล้วอะไรเงี้ย
โอ้โห
มันจะเป็นแบบ
ยากไปกันใหญ่อ่ะลองดู
ก้าปิกาปิกาอย่างเงี้ยตอบตอบมาเป็นแบบ
เราลงไปข้างล่างไหมครับให้ให้ให้เขาเล่นคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดว่า
ลองดู
วันวันนี้สนุกมาก
อ่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้เป็นภาษาปิกาจู
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้สั้นๆนะใช้ได้แล้วนะ
ใช่ครับ
สั้นๆนะสั้นๆ
แต่ปรับเป็นประโยคคุณเองได้เลย
ใช่ครับ
แต่
ใช่ครับ
นะ
เป็นภาษาปิกาจูนะ
ใช่ครับ
วันนี้จะมากิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเหรออ่าโอเคโอเคลองดูลองดู ลำบากเนี่ยถ้าเมื่อกี้ชนะจบไปแล้วนะ
เออให้ชนะก็จบไปแล้วอะ
เอออ่ะพี่ยินเหรอ
โอ้ยไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนที่คุยกันไว้ด้วยครับ
แต่แพ้ไง
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่ไม่เหมือนอีกเลย
ใช่ใช่พี่ก็ว่ามันไม่เหมือนที่คุยกันไว้แต่ว่าอ่ะในเมื่อเขาสั่งมาแล้ว
เออไปแล้ว ขอผมปิกาจูสั้นๆได้ไหมนะสั้นๆพอ
อ่ะแล้วแต่ว่าคุณวอจะอนุญาตหรือเปล่าแล้วแต่คุณเลย
แบบ
ไม่ได้
โอ้โหอันนี้ตัวจริงอันนี้ตัวจริงงั้นขอแบบเป็นประโยคสั้นกว่านี้ได้ไหม
ปิกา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 
โอ้
จู
ปิกัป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 ปิกาจู
อืมใช่
ให้ให้ผ่านไหม
ให้ผ่านเลย
อันนี้ปิกาจูหรือมิกกี้เมาส์ครับเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแปลกๆ
เอ้ยแต่ได้นะอ่ะแฟนๆได้ไหมอย่างเงี้ยอ่ะถ้าได้ถือว่าผ่านครับผม